จากกรมการศาสนา วิทยากร
ธงประจำพระองค์สำหรับการรับเสด็จ ซึ่งในการบรรยายให้ความรู้ รัฐพิธีและงานพิธีได้อย่างถูกต้อง เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ โดยมีรายละเอียดกิจกรรมดังนี้ 1. การเตรียมจัดกิจกรรมงานพระราชพิธี รัฐพิธี และงานพิธี
ในการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเราของหน่วยงานต่างๆก็มีทั้งการจัดงานพระพิธี งานพระราชพิธี หรืองานพิธีสำคัญต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวเนื่อง ซึ่ง จากการที่เราได้ลงพื้นที่ในหลายๆครั้งเนี่ย สำหรับ
สอนกลุ่มเนื้อหาสาระที่มีความสำคัญสัมพันธ์และสอดคล้องกัน
คนมีชีวิตอยู่เอาอะไรขึ้นเอาอะไรลงบางทีเราก็ต้องศึกษาเรื่องเหล่านี้ เหมือนกัน แต่ก็ติดสลับไปสลับมาก็มีอย่างเงี้ยนั่นจึงเป็นรายละเอียดในการจัดงานที่บางครั้งเนี่ย มันถ้าเราจัดได้ถูกต้องเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะเป็นการที่เราทำงานได้ อย่างมีคุณภาพแล้วก็สมพระเกียรตินะครับแต่ถ้าเราทำไม่เรียบร้อยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า วันไหนวันหนึ่งมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นแบบเนี่ยเพราะว่าอาหารไม่เหมือนกัน นะ เดี๋ยววิทยากรก็จะบอกท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าฝน พัดเสียหายบ้างบางที บ่งบอกคุณภาพของหน่วยงาน ท่านสังเกตแค่กระทั่งการจางซีดจาง เราก็ต้องเป็นต้องเปลี่ยนอย่างนี้เป็นต้นก็ฝากพวกเรานะครับเรื่องนี้ ผมจะย้ำเหมือนกัน แต่ก็ติดสลับไปสลับมาก็มีอย่างเงี้ยคนมีชีวิตอยู่เอาอะไรขึ้นเอาอะไรลงบางทีเราก็ต้องศึกษาเรื่องเหล่านี้ นะครับก็ขอบคุณทางสำนักงานจังหวัดที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นก็หวังว่าพวกเรา จะได้เก็บเกี่ยวความรู้จากท่านวิทยากรแล้วก็จะได้ช่วยกันทำงานให้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขออนุญาตเปิด กับโครงการพัฒนาขีดความสามารถข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐในการปฏิบัติงานพระราชพิธีรัฐพิธีและงานพิธี รวมทั้งการบริหารงานทั่วไปในบัดนี้ครับแล้วก็ขอให้การ จัดกิจกรรมประสบความสำเร็จตามที่กำหนดไว้ทุกประการครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีด้านล่าง